เพื่อหน้าตาแล้ว นอนบ่แล้วคนไฟมาถึง
บอเป็นชั้น ยี่ห้อของมัน
อ่าเราคนไฟแล้วเราก็จะคนไฟได้
ยี่ห้อของมัน
นอน อืมสบายดีจ้า
อู้ต่อ
เปิดภาพมากับแม่อ้วนตามมาหุงจั่วจั่วเลย ไปสบายดีเด้อป้าลุงเด้อ มาเผาหม้อข้าวต้มก้อนมื้อนี้แหมมากินข้าวต้มเด้อ สุกจากหม้อแล้วนี่ ท่านได้สุกบ่ใครอยู่สะเนาะมาทันอยู่เฮากันมันยังคือแปรแท้คนอันนั้นบ่นี่คือห่อสมแท้
เป่า
บ่เป่าบ่
เออเป่าเพิ่น
ทางนี้สบายดีเด้อแม่คิมแม่เอต้าทุกคนเลย อืม นี่ข้าวต้มข้าวต้ม
กินแม่นะเอาไว้เจ้าแหละ
ใช่ ชุกเลย
แล้ว
มาหอดเด้อหากะมาเพื่อนพี่น้องเอ้ย
นี่เอาไปให้อันข้างในแน่นะ
ตึงตึงเจนนี่มาเผาหม้อข้าวต้มมื้อนี้ กำลังเตรียมห่อข้าวต้มต้มข้าวต้มให้พี่น้องเนาะ นี่มีขนุนมาแสดงก็แกะแกะอยู่ เพื่อขี้ตามมาหุงมีอ้วนนั่งแซ่บแท้ อืม นิดหน่อย ไปอยู่ไม่ตู้ไป แต่ว่า
เอาน้ำไม้ออกมาเด้อบัดนี้นะ
แกงไม่บ่
อืมหมอใหญ่ไอ้เผื่อมันสิพด
มันเน่าแล้วนะนะ
เดี๋ยวแล้ว
เลยน้ำเลย อะไรขึ้นใหม่บ่ นี่คือเครื่องเครื่องอะไรใช่ไหม
บ่เป็นหยังเฮาเอาตัวนี้มาเตรียมไว้นะแล้วก็อันนั้นมา
เนี่ย เขาสัญญาณเข้านี่มีอยู่
แซมหลังคือ
ไปเอาเบิ่งในไป เอาเบิ่งข้างในก่อน หมอใส่ใหญ่หมอนึงเขาบ่ เออ ไปไป เอาเจนี่ไปผักวันไม่ตู้กัน อี อี
เด้ผักเฮ้ย มัดเป็นมัด
อันนั้นกำลัง อันยังขึ้นห้องนะ ตุกตุก
เออก็มี มีแป้งอยู่เนาะ
กันฝนตกแล้วเนาะ ฝนกำลังลงเม็ด ชุ่มชื่นสบายดีจ้าเอ้ยดี ไปเอ้ยดีป่ะ นี่ขนาดคิดได้แท้
เจนจ้ะ
บ่ได้หลายบ่ มีแต่แต่ผู้เฒ่าเลยเนาะ ตีบ่กินบ่ค่ะ ดีมาหันบ่ มาใส่เจนี่นะ
ว่าจะ
เจนี่เอานี่ เจนี่มาพี่ <laughs> ฮะ บ่ ให้หนาครึ่งใช่เอ้ยดีมาจ้ะ เอ้ยดีแต่ ไปเขาบอกข้างในไป ควันควันควัน ควันควันควันเบง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ทางนี้ พี่ทางนี้ สบายดี สบายดีเด้อ
เอ้ยสบายดี
เอ้ย
นี่
บ่
นี่เอออันนี้เราจังเลย
ลงมา ลงบุกเลยนี่บุกเลยเอ้า
มานี่มานี่มา
ปล่อยเลยปล่อยเลย
นี่นะ ไปน้ำตัวไหนไปน้ำตัวไหนไปน้ำตัวไหน
เอ้า
มา มา นี่ เบอร์ย้อง คือเนี่ย เบอร์ย้องที่ไหนนางก็
พวกเดียว
นางว่าเผ็ดน้อยเผ็ดใหญ่เนาะ
พวกเดียวคือกันน่ะ
ไปเลยไปเลยวางแต่เก็บกระปากแล้ว
นางเอ้ย ไปนางเอ้ย
โอ้ย
จัดเต็มเนาะ
เออผมกูดคือกัน
จะตุนหน่อยเลย มานี่ลูก
จนเดือดหัวไม่ได้ยันพี่
ปังปัง
ต้นหนึ่งก็ไม่ตู้ก็ มันตู้จะแบบภาพมันกินกับ
อันนี้เลยพี่น่ะ
ใส่ปากอะไรเพื่อนนะ เอ้ยผูไปไม่ตู้คันไปคันไปลูก
เห็ดพอต้นสากินต้นบ่ไม่ได้เห็ดบ่อนต้นอื่นน่ะ มันมือจักผมเนาะ นั่นแหละเห็ดฝากให้พ่อให้แท้ เอาต้นน้อยมา นี่ต้นชาของบุญนี่ อืมนี่เราฝากให้ปู่ให้หยังเนาะปู่เลยแต่พ่อเราก็มานำเนาะแม่เรา หมอนมือมาเนาะ ฟังเอ้ย อืมเงินยังเหลืออยู่ เราฝากให้ปู่ก็เขียน
เจ็ด
ให้เพิ่นเขียนชื่อใช่
เขียนหอยใช่เขียนชื่อหอยใช่
มาจะนี่เนี่ยนั่งไงมั้ย
เอาสิ
มา เป็นป้าบ่ มันเดือ
เหลือ
ไปรถเอา
ไม่นัก เราหอยชื่อคนหน่อย
เดี๋ยวไปตู้เลยมาเก็บในตะเวนขับปากเลย
ดูเฉยๆฉันก็มันอย่างกันเลย กินขนมนะ
อยู่นี่
ไปโรงเรียนเนาะ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ช่วงนี้ดีแล้วจะมา
ไปเลย จ้ะ สวัสดี
คิงไม่สบาย
ฮะ
อีคิงไม่สบาย
คิงบ่สบาย เป็นยังบ่สบาย เออบ่สบายดีนะ เออเราบ่สบายดี
พ่อลูกเลย
ยังมากับเอ้ยดิเอ้ยดิมึงอะทอง
เออ
อืม
เฮ้ยไปแม่คุณไปแม่พี่
มากับพ่อบอก
มากับเอ้ยดิ
เมื่อหาแกงปลากินเลยกับเขาเด้อถ้ากินเขา
จะถามว่ามา
ก็นี่แล้ว แกงเฮ้ย
เด้
ว่าในป้าเวนเรากินไปแล้วเดี๋ยวเอามาใจเลย
อืม
อันนั้นนมเด้อจุไผ่ก็เด้อเผื่อจุไผ่
ไผ่นะ
แก๊สเลยถ้าได้กินข้าว
แก๊สเอาเมื่อเลย
เออเนาะลืม แก๊สนี่อยู่
เป็นเชื้อว่าในเบื้องแก้มมันคือเชื้อแท้นี่
ปั๊บ
คิง
เฮ้ย ปั๊บแล้ว
ต้มไก่
มันเขียวมาได้นี่อันขยะไปชีนะ เก็บเข้าปากเก็บเข้าปากแล้วอะไรนี่
ปลาเพชรก่อน มือนั่นกะ
เราเอาขาตั้งมันมา
ไปหน้ามือวันมือวันเสาร์ ไปรอบก่อน เมื่อเด็กเก่งขยันเลยว่าอันนี้เลยว่าวางว่าเก่งแค่หม้อเมนูเก่งแค่หม้อนี่ใส่ละ มาแล้วมาสวยมาสวยมาเพื่อจะมิ้นเราห่ะ คือใช่เมื่ออืมเก่งแค่เตื้อป้าเพชรล่ะ จะโยกมา บุญเยอะไม่อันนี้มันว่าไปกินเป็นบ่เนี่ยอะไรหรอกคุณจะยกเอา มันยกมา เอาไปเอาอะไร อึ้งมาเจอมาแต่
ไปนะโอ้ไปยัง แน่นบึง
เจ็บนะตู้เนาะมันยังไม่มีตู้ ยังคือหมูอะไรแบบเราพวกเรากับมันหา นั่นผมหากับยกไหนมันหากับ
ขาตั้งกล้อง สั่นเนาะตัวยาว
นั่นแหละ
ขั้นถอดถือก็แทบเลยได้
เห็น
เป็น
เป็น
โทรสั่น
ลูกมันสบายที่มันเขาไปหาเงินกันเนาะ
อันนี้พวกนี้ก็มีเป็น
สบายดี
ให้จุดบัตรเนาะ
เมไปได้เลยมาพากันไป
รีบ่
ได้ประตูอันบ่
เออเอาสาวพัน
นี่ก็บ่เป็น
แม่นไปหน้าได้บ่
ไปได้ไปเอา
อืม
โคดีนะไปเอา
เขาใช้ใช้มาหัวรถ
มันก็บ่อยากมีมันจะขึ้นน้องแม่นี่มันหน้าแม่มันมันสิบ้านเนาะใหญ่ๆนะมันเคยเห็นหน้าป้าเฮียแม่มันน่ะ
สั่งมา เพิ่นเฮ็ดนั่นอยู่เนาะเด้
เต็มไปเรื่อยเต็มไปเรื่อยๆจบตายไป มาแต่ตื่นเช้าแล้ว
เบิ่งอันนี้กันเนาะ แม่กระชากอยู่
เพิ่นเอาแต่เด็กว่า มันบ่เก่ง
เอามาให้ใส่บ่ได้เอามาต้มใส่นี่หรอกมันเรามาเนี่ย
งาม
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยค่ะ
บัดเจ้าพับถึงข้างมันเขาบัดเจ้าพับบ่ถึงข้าง
ทีนี้มัดเทียนสิมัดเทียนหันได้นางไง
โอ้ยไม่ใช่ได้จังอ่านไหม
ปีนนั่นมันก็เข่าแล้ว
มัดจะหอนน่ะมันเหลือโสนมันมี
แต่เขาเจ้าเห็นอันที่คือจะนุ่งให้ใช่ เออถูตัวมาอยู่นี่ละถูคู่มาเรื่อยตัว ก็ข่อยแม่บางมาแล้วแม่ไปชื่อเบอร์มา ทำมาเนี่ย ป้ามึงมาไปที่บ้านนาตัวผมอยากมึงกับมึงนอนรถมึงอยู่นะป้าถ้ามึงว่าแม่ก็เป็นผู้ได้เลยไปได้เลย กูขั้นกระโดด
เป็นห่อยังป่าเนี่ย
เกียแข่ง
ไม่อี
เป็น
แต่มันบริงามเลย
บ่ได้ บ่เป็นนะ
ไปนะ มันนอนเป็นโมกูก็ไม่
ไม่ได้เป็นเราข่อยไปไป
ไผเด้สิจดบัดเนาะ
เขาบ่ได้เขา
ไอ้ผู้เสียตุ้มก้อยเขาเนี่ย
ไปข้างใน
นานาแม่นบ่น่ะ
แม่ตุ้มหัวจี
เออแล้วอย่างจดไปไว้นอกไว้เดี๋ยวให้พ่อมันตายเอาก็ได้
มันก็มีหัวเดียวเนี่ยมัน
เออเดี๋ยวตามนะ
ลูกไปยังจัน
จะเอาไปทางไหน
มาสู่ประตูนะ
อันนี้แท้
ไม่ใส่ดอกเนาะ
กุ้งไก่เขาก็ก็เสียเงิน
อืม
เออได้
มันไม่หมด
เฮ้ยไปนั่นเมื่อเนี่ย
เขาก็ตั้งไว้หันเป็นยกมานี่ก็ตั้งไว้หันเนี่ยเนาะทำไมนะของหันเนี่ยเออ
ก็ห่างอ่ะเนาะ
ห้างกับเพิ่นอันก็มันเนี่ย
ไปเพิ่นอยู่เนี่ยเพิ่นบ่แพ้ผมมีว่าไปกินข้าวนะได้ผมไปมั่วผมบ่แพ้ก็บุญมากนะผมก็อีกแล้ว
เพ่แล้วไปแล้ว
เอาชวนเขาไปนะอ่า
เอาไปแน่
โอ้จ้ะ
เอาอยู่จะจีกระโทษเอา
แม่ชวนมาเพิ่นจะว่าฉันจะเฮ้ยว่าต้องชวนแค่เหรอแม่ชวนว่าอยู่
เอาเขาบอกว่าเรื่องตู้หงไปบ่ตู้หงไป
ไปไปโทษจะไม่ออกเพิ่นกันน่ะเป็นนักจะมาไปนั่งไม่ออกมือว่ะ
เลยโทษไปออกแล้วมันกัน
บุญได้เลย
ป้าอินก็อินเล่า
บอกบุญมา
เล่นเจ็บเล่นเลย
คือบุเขาลง
ไปไม่ได้เลยไม่จังอ่ะ
เอาไปเอาไปไปไป
บุเขาร้อยเป็น
มันมีไฟมีแต่เวียงเขา
เฮ็ดเป็นจังทับ
เอามาตัด
กินแต่อย่างนะเอาเอาว่า
ตัดให้เราตัดเบิดเลย
มันเราไปเราว่าเราตู้หงไปน้องเรียนกันเนาะเพเดี๋ยวไปรถ
เฮ้ยดอกไม้เขายังไม่มาเลย
เพ
เขาจะไปหาดอกไม้ไม่ได้ไม่ใคร
ไปน้ำไปนะ
อืมจังมัดมัดมันนี่มันเฮมัดแล้วก็ออกไป มัดเดี๋ยวเราลืมจะบาปได้
ไปแล้วก็มา
บอกเขาด้วยนะ
ทิ้งกับไปบอกพี่บ่เสียไปก็ไม่ได้ไปมันชื่อ
ถูกมันมันมันนั่นบาปนั่นก็ไม่เนาะเลยเป็นแต่บาป
เฮ็ดบ้างยังไงยัดไม่บ้าง
บางยัง
บ้างค้าข้าว
ยังไม่อยากได้มาให้ยังไม่กับว่าที่ไปยัง
ฮะเอาเขาคือเห็นบ้างมันเป็นลายนึงนะน้ำแก๊สหั่นน่ะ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 น้ำแก๊สบางบ้างเบียร์หั่นน่ะถุงยางบ้าง
แม่ไม่เป็นยังไม่เห็นนะ
เอาเอา
ไอ้เห็นนั่นว่า
ยัดไว้เอา
เขาเห็นอยู่นอกลาบลา
ไปแม่หอมไปเอาหนักน้ำแก๊สหนักมันเนาะ
บ่ว่าเรา
เด้น้ำแก๊สนะนะแก๊สเขียวๆเด้
มาเฮ็ดเลยเนาะเพิ่นแนวเฮ็ดก็มีแต่ถึกเมื่อแล้ว
เอ้า
บ่อันนั้นเฮ็ดผู้เดียวก็เป็น
ถ้าเราเปลี่ยนก็มาบ่ได้
เอายังบ่ได้ยิบบ่คือว่าวันนี้
ไม่ตองก็มาหาตอง
ลงเมื่อไร
เราแล้วตัวนี้เป็นกันจะดอกว่าไปยับแป้งตัวเต็งชีวิตนี่ดอกเต็งชีวิต
เชนนึงได้ตู้บ่พ่อมาถามเอาอีกเด้อ
บ้านของพันแล้ว
เอ้ยบ่พ่อมาเอาอีก
แล้วพันมีมี
เราบ่มีคน
เฮ้ยใช้อันดอกไม้นะ
ให้กลับไปไม่ได้ทำหันน่ะ
ใบไม้เหี่ยวเป็นคงน่ะไปเอาไว้นี่ก็เลยไปเอาเมื่อดอกไม้บ่แต่เมื่อดอกไม้ก็ดอกไม้เป็นดอกไม้นะใบใบรันงานได้เต็งเอาเมื่อใบรันงานก็ดอกไม้
นี่เพื่อนน้ำเพื่อนเห็นไหมดอกไผ่ยังอยู่บ่
ยังอยู่เหลือเอา
มามัด
มีตัวดอกตูม
มามัดแช่นี่งามเลยมามัดจะต้นใช่ยัง เอาเรื่องหน่อยบางหันเด้แต่สะอ่อน พอนี่เห็นบ่มี ตายกันเบิด แบบยามคนกับถ้าบอกว่าเรื่องตายนี่ตาย ก็สิตายเฮ็ดหยัง หนักค่าบอกว่าตายเฮ็ดหยังเด้ ยากเลย รอภาพคือไม่เปื่อยนี่เป็นหยังดี
มันนอกด้วยเป็นนะ
มีหมู่ไปเรา
หลายแล้ว
หมู่ได้หน่าเราลายทั้งหมู่
หาที่นี่บ่มี
หลายแล้ว
มีมีหมู่เป็นต้น
ตรงนั้น
เป็นต้นอยู่แล้ว
เนยเอ้ยอย่าดื้อได้ลูก
เลย
ใช่มีอ่ะ น่ะโทรศัพท์ลูกอยู่หลังตู้เย็นน่ะ หาเห็นเอาว่างไว้หลังตู้ถ้วยโตด้านคุ้มจางให้กูเลย ลูกคนลูกมาอยู่
แม่ใช้
แม่เบี่ยงต้น
ไม่นะไม่นะเราสิแม่แดงแล้วเราแดง
ไปทางไหน
มันหลายเนาะ
ไปขับประตูไป
นี่นะ ดินไก่ค่ะนี่คือ ที่เราก็ว่าลูกลูกสามที่ห้า ลูกกินมือใหญ่ พูดกินเขา ที่หนึ่งกิน น้องนั่นบ่ให้เลยบ่
คิง
เราพิงก็เลยบ่ให้
บ่ให้ก็ไปหาหมอคิง
ควรเพตัวชื่อใครน่ะ เพน่ะ
มีมีใบ
เติมมันเด็กใส่ก็แล้วเนาะ มันมาใส่บอกคนนั้น ตัด ตัดคืนวานนี่เต้ ตำจนยังเจ๊ ข้าว ข้าวยังบุยผ้าใช่ตัว
ข้าวไปสิได้
ผ้ากับผ้ากว่า
ได้สามสิบปลายเต็งปีนี่แค่กระโลก
ตั้งชีวิตว่ามันสิเป็นละ
เอากับพ่อวีไปเกกคนก็สองโล พ่อวีไปเมื่อแหละ คนให้มาละร้อย คนเอาไปเมื่อแหละ นี่ยังของเขาแม่เธอเดี๋ยวคนชื่อคนเอาเงินเองนี่นะเองชื่อขายไว้เลย ถึงว่าคำข้างมือคำว่าว่าง่ายจะตั้งให้เขา อืม
เอาแต่บ่บ่ได้คือเหมือนคือว่าจากใช้เฮ็ดก็ได้คือแล้ว
คำตั้มก็ไปรับไปนอนเลยเองนะ
แพ้ผายเพลงเฮา
แพงแล้วก็ก็ละแสนเขาซื้อให้มื้อน่ะ